รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย
Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
ทำดีมีคนรู้ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ บริเวณด้านหน้าอาคารสารนิเทศ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดอกเตอร์จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดี เป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นำรองอธิการบดี และคณะผู้บริหาร ร่วมวางพวงมาลา ณ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในส่วนของพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานแก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้น พระองค์ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นพระมิ่งขวัญ และทรงเป็นหลักชัยให้แก่ชาวเกษตรศาสตร์เสมอมา อันจะเห็นได้จากพระราชานุสรณ์ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ล้วนเป็นสถานที่เคยเสด็จพระราชดำเนินมาประทับ เคยทรงดนตรี มีต้นนนทรีที่ทรงปลูก อันเป็นที่มาของงานที่ระลึกวันสำคัญของสถาบันแห่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ จึงพร้อมใจกัน ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความจงรักภักดี ขอให้ดวงพระวิญญาณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอภิบาลคุ้มครองราชอาณาจักรไทยประชาชนชาวไทย ผู้เป็นพสกนิกรของพระองค์ให้มีความสงบสุขและความสันติสุข พระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ยังสถิตในดวงใจของปวงชนชาวไทย และทั่วโลกตราบนิรันดร์ และร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที โดยการจัดพิธีดังกล่าวดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และจัดขึ้นพร้อมกันในหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ต่อจากนั้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ บริเวณด้านบนเวที อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นสถานที่ของศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเก้า วันสุดท้ายของการให้บริการฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา เข็มที่สอง ครบโดส โดยมีดอกเตอร์จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รองอธิการบดี คณบดี สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงโฉมศรี โฆสิตชัยวัฒน์ อธิการบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ คณบดี คณาจารย์ พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และคุณโสภาวรรณ มงคลธรรมากุล นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าร่วมพิธี และพร้อมใจการสวมใส่เสื้อสีเหลือง โดยมีการอ่านทำนองเสนาะ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรำลึก โดยนิสิตสาขาดนตรีไทย คณะมนุษยศาสตร์ จากนั้นดอกเตอร์จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และศาสตราจารย์แพทย์หญิงโฉมศรี โฆสิตชัยวัฒน์ อธิการบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นำคณะผู้บริหาร วางผ่านพุ่มดอกไม้สด หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาที ทั้งนี้จิตอาสาภาคประชาชน และบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งปฏิบัติงานณศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเก้า ได้ร่วมยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาทีอีกด้วยค่ะ
ในนามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และประชาชนชาวไทยก็คิดว่าจะทำตัวมีเป็นคนเป็นพลเมืองที่ดีเป็นประชาชนชาวไทยที่มีจิตอาสาแล้วก็มีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็จะน้อมนำโครงการพระราชดำริต่างๆน้อมนำคำสั่งสอนต่างๆมาใช้ในในการทำงานในชีวิตประจำวันและทำให้ประเทศไทยยั่งยืนต่อไปครับ
จริงๆมีความรู้สึกตื้นตันใจนะคะ แล้วก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีกับพวกเราอย่างโดยเฉพาะยิ่งนิสิตเก่าเกษตรนะคะ แล้วก็กับมหาลัยเกษตรศาสตร์ รวมถึงประชาชนคนไทยทั่วไป ที่พระองค์ได้ให้แนวคิดให้คำสั่งสอนกับพวกเรานะคะ ในการช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ แล้วก็ ร่วมกันทำความดีนะคะ ตอบแทนคืนสู่สังคม คืนสู่ประเทศชาติของพวกเรา
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
ทำดีมีคนรู้ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงาน และเปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน ณ วิทยาเขตโป่งสลอด โดยเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงาน และเปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน ตามแนวพระราชดำริ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วิทยาเขตโป่งสลอด อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย หัวหน้าส่วนราชการ คณาจารย์ นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมตรวจเยี่ยมโครงการต่อจากนั้นพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ได้เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้วิศวกรสังคมเกษตรพอเพียง ที่ดำเนินการโดยทีมนักศึกษาวิศวกรสังคม มีการนำพื้นที่ว่างเปล่าของมหาวิทยาลัยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ด้วยการปลูกพืชระยะสั้น พืชหมุนเวียน และพัฒนาเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวจากเขาวังสู่เขาแดน เยี่ยมชมสวนพืชสมุนไพร สู่การสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงพาณิชย์ พร้อมเปิดศูนย์การเรียนรู้เกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ ดำเนินการโดยสำนักงานโครงการยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ที่พัฒนาพื้นที่วิทยาเขตโป่งสลอด และชุมชนใกล้เคียง ให้เกิดเป็นศูนย์เรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน และสร้างชุมชนโป่งสลอด และพื้นที่ใกล้เคียงให้เป็นชุมชนที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาเพื่อเป็นชุมชนต้นแบบต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีกล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่โป่งสลอด เพื่อการเรียนรู้ ซึ่งดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม โดยศูนย์การเรียนรู้เกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ ได้ดำเนินงานภายใต้พื้นที่ ห้าจุดห้า ไร่ มีการนำนวัตกรรมด้านพลังงาน มาประยุกต์ใช้ในการทำเกษตรผสมผสาน ในแปลงมีการปลูกพืชจำนวน ยี่สิบเจ็ด ชนิด เช่น กล้วย ชมพู่เพชร ทุเรียน เป็นต้น และมีการรวบรวมองค์ความรู้ในการจัดตั้งเป็นฐานเรียนรู้จำนวน ห้า ฐาน จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่วิทยาเขตโป่งสลอด ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ นอกจากจะช่วยพัฒนางานเกษตร พัฒนาคุณภาพชีวิตแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เยาวชนและเกษตรกรได้เป็นอย่างดี
พื้นที่โป่งสลอดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้ ขอใช้จากกรมป่าไม้ เพื่อเพื่อให้เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยรอบให้รู้กับประชาชนโดยทั่วๆไปที่ในอนาคต นะครับ เพื่อที่จะได้มา ทำการเรียนรู้ ในด้านเกษตรในด้านเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่ามีการ ชาวบ้าน ทั่วๆไปสามารถที่จะ เพาะปลูกและ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรต่างๆในอนาคตคงจะเพิ่มมากกว่าขึ้นกว่านี้นะครับขณะนี้มีอยู่ห้าสถานีเราก็จะทำการฝึกเด็ก ในพื้นที่ที่โรงเรียนสามโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบ เพื่อให้เขา เอ่อเป็นเป็นผู้ที่จะเชิญชวนแนะนำ การ การดูงานการศึกษาให้กับคนต่างถิ่นที่มาด้วย ในพื้นที่โป่งสลอดเนี่ย เขาเป็นพื้นที่ผมคิดว่าเป็นพื้นที่หลักที่ ที่จะเป็นในอนาคตจะเป็นพื้นที่ ท่องเที่ยวด้วย ครับของจังหวัดเพชรบุรี เนื่องจากว่ามีที่นี่ที่สำคัญอันหนึ่งที่บางคนไม่รู้มีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆเช่น กรณีของดอก กระเจียวที่นี่ก็จะมีซึ่งแตกต่างจากชัยภูมิจากโคราชลพบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับ จะสามารถที่จะ นำมา ต่อยอด เพื่อเพื่อนำมาใช้ประโยชน์อะไรต่างๆให้มากขึ้นครับ ไม่ว่าหรือแม้แต่การ การเลี้ยงปลาซึ่งประชาชนทำอยู่แล้วพืชผักต่างๆก็ทำอยู่แล้วเนี่ยแต่แต่ที่ศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยจะจะไม่ไม่ได้ขายแข่งหรืออะไรแต่ทำเพื่อการศึกษากับ เพื่อต่อยอดครับตามพระราโชบายของในหลวงของเราเลยครับ
ททท.จัดโครงการ Save Our Stakeholders เตรียมรับฤดูท่องเที่ยว ร่วมช่วยเหลือผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้เตรียมความพร้อม นายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยว่า ททท.ได้จัดโครงการ เอส โอ เอส แคมเปญ Save Our Stakeholder เพื่อเตรียมรับฤดูท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศ และนักท่องเที่ยวในประเทศ โดยร่วมช่วยเหลือผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ด้วยการจัดอบรมผู้ประกอบการ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย หลังจากการเปิดประเทศ จึงได้ร่วมช่วยเหลือผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ด้วยการเสริมสร้างสาระความรู้เทคนิคดิจิทัล เพื่อให้พร้อมในการปรับตัวรับการท่องเที่ยวรูปแบบ New Normal โดยททท.ได้ผนึกความร่วมมือกับสถานีวิทยุเพื่อการท่องเที่ยว Travel Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า และสถาบันสอนเทคนิคออนไลน์ Blocktech Academy จัดอบรมให้ความรู้ทางด้านศาสตร์ออนไลน์ และความรู้ด้านดิจิทัล ให้แก่สถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจ เพื่อให้มีความพร้อมในการปรับตัว รองรับการท่องเที่ยวในรูปแบบ New Normal จาก แปด โค้ชออนไลน์สุดฮอตแห่งยุค เพื่อผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและผู้สนใจทั่วไปซึ่งททท.มีเป้าหมายเสริมสร้างความรู้ให้กับผู้ประกอบการถึงเทคนิคของแพลตฟอร์มดิจิทัล รวมถึงอีคอมเมิร์ซที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และมุ่งให้วงการท่องเที่ยว รวมถึงผู้สนใจ สามารถนำไปใช้งานได้จริง เพื่อให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ตลอดจนสร้างยอดขาย และภาพลักษณ์องค์กร ให้กับบุคลากรในวงการท่องเที่ยว ที่ยังต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อเสริมสร้างบุคลากรในวงการท่องเที่ยวไม่ให้ตกยุค และพร้อมเดินหน้าไปต่อ เพื่อตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางท่องเที่ยวโลกของประเทศไทยต่อไป
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และประธานที่ปรึกษาโครงการเกษตรศาสตร์รวมใจผ่าพ้นภัยโควิด สิบเก้า ร่วมด้วยนางโสภาวรรณ มงคลธรรมากุล นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์และดอกเตอร์จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมกันแถลงข่าวเปิดโครงการเกษตรศาสตร์รวมใจผ่าพ้นภัยโควิด สิบเก้า ณ ห้องนนทรี อาคารสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางสมาคมนิสิตเก่าได้ให้ความช่วยเหลือนิสิตเก่าของมหาวิทยาลัยที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนต่างๆผ่านทางกองทุนนิสิตเก่ารวมทั้งได้ดำเนินการเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ผ่านโครงการเกษตรก้าวไกลไปกับสมก.ทางสถานีวิทยุมก.ในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางสมาคมนิสิตเก่าได้ให้ความช่วยเหลือแก่นิสิตเก่า นิสิตปัจจุบัน และประชาชนโดยทั่วไปให้ได้รับการฉีดวัคซีนโดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเสิบเก้า และยังได้ร่วมสนับสนุนการดำเนินการของศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเก้า โดยประสานกับเครือข่ายของสมาคมและชมรมในสังกัด โดยร่วมสนับสนุนงบประมาณ อุปกรณ์ทางการแพทย์ อาหาร และเครื่องดื่ม ผู้สนใจเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมเกษตรศาสตร์รวมใจพาพ้นภัยโควิด สิบเก้า ในการช่วยเหลือสังคมของสมาคมนิสิตเก่า สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการสนับสนุน การช่วยเหลือ การมอบสิ่งของต่างๆ ได้ที่ทางสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์และในครั้งนี้นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ ในฐานะศิษย์เก่า เค ยู รุ่น สามสิบสาม และประธานที่ปรึกษาโครงการ ยังได้ร่วมสมทบทุนเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของโครงการอีกด้วยค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปิดตัว โครงการที่เรียกว่าเกษตรศาสตร์ร่วมใจ นะครับ ผ่าพ้นภัยโควิด สิบเก้า นะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะเชิญชวน นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั่วประเทศ ที่มีอยู่เป็นแสนคนนะครับ มาร่วมมือร่วมใจกับสมาคมนิสิตเก่า ในการที่จะรวมพลังกันในการออกไปช่วยเหลือสังคม นะครับท่านใดมีน้ำใจนะครับเป็นมีจิตมีใจหรือว่าอยากที่จะมาร่วมในการมอบอาหารมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยทาง สมาคมนิสิตเก่าก็จะเป็นศูนย์กลางนะครับในการที่จะรวบรวมสิ่งของต่างๆเหล่านี้ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับฉะนั้นในวันนี้ก็เลยได้มีการเปิดตัวโครงการดังกล่าวนะครับ
ในวันนี้นะคะเราก็ได้มีการแถลงเปิดตัวโครงการเกษตรศาสตร์รวมใจพาพ้นภัยโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ แต่ว่าในเรื่องของการสนับสนุนนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญพี่น้องเกษตรของเรานะคะให้การสนับสนุนเพื่อให้สมกรได้ทำกิจกรรมที่ดีที่เป็นประโยชน์ที่ได้เรียนไปแล้วให้กับพี่น้องเกษตรของเรานะประชาชนทั่วไปและส่วนรวมเรายังรอรับการสนับสนุนจากทุกท่านอยู่นะคะเรามารวมพลังช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะและเราจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันได้ค่ะ
สมาคมนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยมีกิจกรรมการเสวนาเรื่องการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดิน และอสังหาริมทรัพย์ของคนต่างชาติ ในรูปแบบระบบออนไลน์ ผ่าน Zoom Cloud Meeting โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กิติศักดิ์ ปกติ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อุปนายกสมาคมเป็นผู้ดำเนินรายการ กล่าวให้การต้อนรับ และกล่าวถึงหัวข้อการเสวนา พร้อมทั้งแนะนำผู้เข้าร่วมการเสวนา อาทิ ดร.สถิต ลิ่มพงษ์พันธ์ สมาชิกวุฒิสภานิติโดมรุ่น สิบเอ็ด นำเสนอข้อมูลการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินของคนไทยและคนต่างชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นายอิสระบุญยัง ประธานคณะกรรมการสมาคมการค้ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ออกแบบ และก่อสร้างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ได้ให้ข้อคิดเห็นว่าด้วยคนต่างด้าวที่มีข้อยกเว้นและถือครองที่ดินได้เป็นอย่างไร ตามกฎหมายเฉพาะที่ได้รับการยกเว้น เพื่อเป็นข้อมูลให้ผู้รับฟังได้รับทราบ และเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติของผู้เข้าร่วมเสวนาและวิทยากร เพื่อเป็นข้อมูลให้กับนักธุรกิจที่จะลงทุนเรื่องที่ดิน ได้เข้าใจในการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ของคนต่างชาติ ในช่วงท้ายคุณสมศักดิ์จิตติพลังศรี นายกสมาคม ยังได้กล่าวสรุปหัวข้อการประชุม ให้ข้อคิดเห็นแก่ผู้เข้าร่วมประชุม และกล่าวปิดการเสวนาในครั้งนี้ค่ะ
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง